สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้นะครับชบาแก้วทีมชาติไทยของเราก็จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลแมตช์สำคัญนะครับในการชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ในกลุ่ม บี นะครับในแมตช์ที่สี่ โดยจะลงสนามพบกับทีมชาติอินเดียนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับสามารถซื้อบัตรเข้าชมในสนามได้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ และมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ช้างศึก Facebook ไทยวูแมนฟุตบอลนะครับ การพบกับอินเดียนะครับทีมอันดับเจ็ดสิบของโลกนะครับในเย็นนี้เนี่ยถือว่าเป็นแมตช์สำคัญของ ชบาแก้วนะครับเพราะว่า เราจะต้องการที่จะเข้าเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะให้เข้าเพียงทีมเดียวนะครับในแต่ละสายซึ่งเราอยู่ในกลุ่ม บี การพบกันครั้งนี้จะประมาทอินเดียไม่ได้ครับเพราะว่า ตลอดการแข่งขันที่ผ่านมาอินเดียสร้างผลงานได้ดีนะ สูสีกับเราเลยนะครับเราเองเนี่ยจะต้องเอาชนะนะครับอินเดียเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อต้องการผ่านเข้ารอบเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับแต่การเตรียมทีมของฟูโตชิเอเคดะนะครับ กุนซือชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับซึ่ง อิเคดะเองนะครับผลงานเคยพาทีมชาติหญิงญี่ปุ่นคว้าอันดับสามในการแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นโค้ชนะครับที่ได้รับการชื่นชมจากผลงานในการแข่งขัน อาเซียนคัพของเรานะครับใน รอบคัดเลือกครั้งนี้เป็นอย่างสูงเลยเพราะว่ากุนซือแดนประดิบคนนี้มีความสามารถนะครับมีความเข้มงวดจริงจังและใส่ใจในทุกรายละเอียดของการฝึกซ้อมอย่างถ่องแท้นะครับ ถือว่านะครับเรามีโค้ชที่ดีและเป้าหมายของชบาแก้วชุดนี้ก็คือการไป ร่วมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้นะครับถือว่าเป็นการลุ้นนะครับในการไปฟุตบอลโลกครั้งที่สามของชบาแก้วของเราด้วย เย็นนี้นะครับจึงถือว่าเป็น ฟุตบอลในคู่ตัดสินในการเข้ารอบนะครับถ้าเกิดอินเดียชนะเราได้เนี่ยเขาก็จะเข้ารอบเหมือนกัน สำหรับทีมชบาแก้วชุดนี้นะครับเท่าที่ผมมองดูแล้วเนี่ยเทคนิคการเล่นเนี่ย ถือว่าดูแล้วสนุกครับดูแล้วสนุกแล้วก็เล่นดีมากๆถือว่าเป็นทีมนะครับที่สร้างขึ้นมาอย่าง น่าสนใจนะครับแล้วก็ดูมีอนาคตแล้วก็มีนักเตะ เสริมทัพเข้ามานะครับจากต่างประเทศจากสโมสรต่างประเทศในชุดฟุตบอลหญิงของเราเนี่ยถือว่าน่าสนใจมาก ดูนะครับในการเล่นเนี่ยผมคิดว่านะชบาแก้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะชนะอินเดียได้ นะครับเพราะว่าตามฟอร์มแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราเหนือกว่านะถึงแม้ว่าอินเดียจะเล่นดีแต่ผมคิดว่าด้วย ความสามารถของ นักฟุตบอลของเราเนี่ย สามารถที่จะเอาชนะอินเดียได้แน่นอนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราแข่งในบ้านเราด้วย นะครับก็ขอกำลังแรงใจนะจากแฟนบอลทั่วประเทศนะครับช่วยส่งกำลังใจในนัดสำคัญเย็นนี้สำหรับฟุตบอลหญิงชุดนี้นะครับที่เป็นความหวัง ของแฟนบอลไทยทั่วประเทศนะครับในการที่จะก้าวไปสู่จุด สูงสุดก็คือการไปฟุตบอลโลก ขั้นตอนนี้นะผมคิดว่าอินเดียเนี่ยถึงแม้ว่าฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ย นะครับจะสามารถเล่นได้ดีนะครับทำประตูได้เยอะนะอินเดีย ไม่ได้แตกต่างจากเรานะครับแต่ผมคิดว่า รายละเอียดต่างๆนะที่ โค้ชอิเคดะเนี่ย มีแท็กติกและมีมีวิธีการฝึกสอนนะ ให้กับชบาแก้วผมคิดว่ามันเหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะถ้าเจอกับอินเดียเนี่ย แต่ก็ชนะกันไม่เยอะนะครับถ้าเราจะชนะเนี่ย แน่นอนครับผมคิดว่าเราชนะแน่เย็นนี้แต่ผมคิดว่าจะชนะไม่เยอะ เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขาก็มีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ในในระดับขั้นฟุตบอลผมคิดว่าเรายังเหนือกว่า แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราประมาทไม่ได้ครับ ฟุตบอลเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในสนามเก้าสิบนาทีนะครับดังนั้นกำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ร่วมส่งกำลังใจนะครับสำหรับการแข่งขันนัดสำคัญเย็นนี้ให้กับทีมชาติ หญิงไทยนะครับที่จะลงสนามในแมตช์ที่สี่ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในกรุ๊ป บี นะครับ เมื่อวานนี้นะครับได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งช้างศึก ยู ยี่สิบสาม นะครับชุดทำศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ทำศึกนะครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือเอเชียนคัพนะครับรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับ โดยรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะนะครับประกอบไปด้วยนะครับผู้รักษาประตู ศิรานวุฒินะครับวงเรือนคำนะครับสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสรวัตรโพสมันนะครับสโมสรสงขลา เอฟ ซี ชนพัฒน์นะครับบุญเลิศสโมสรชลบุรี เอฟ ซี กองหลังนะครับพิชิตชัยเสียนกระโทกนะครับสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี ชนพัฒน์บัวพันธ์นะครับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด กิติพัฒน์กุลภานะครับสโมสรระยอง เอฟ ซี สพลน้อยวง สโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี ทีกวินจันศรีสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด พลเอกมณีกรนะครับสโมสรพีทีประจวบ เอฟ ซี ภัทรพลศึกษากิจสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี กองกลางนะครับศิรภพวันดีสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ธนกิจละอองไขนะครับสโมสร เอฟ ซี เดียโนฮิรากาตะ สิทธาบุญล่าสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เสกสรรราตรีสโมสรระยอง เอฟ ซี ชวันวิทย์แซ่เล้าสโมสรพรามแบงคอก ชัดพลอดทนนะครับสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี สงครามสมุทรน้ำผึ้งสโมสรโปลิสเทโร เอฟ ซี กองหน้านะครับนรากรแก่งกระโทกสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ชินวัตรประจวบมอนสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด พันธมิตรประพันธ์สโมสรพีทีประจวบ เอฟ ซี ยศกรบุรพาสโมสร ฮูกังยูไนเต็ด ธนาวุฒิโพชัยสโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ธีรพัฒน์ปรือทองสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ โดยนักกีฬาทั้งหมดนะครับจะต้องเดินทางมารายงานตัวนะครับที่ ทาราพาร์ค รีโซเทลนะครับในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่ายสองโมงนะครับและจะรวมตัวฝึกซ้อมที่สนามยามาโอกา ฮานาสกะนะครับอะคาเดมี่ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม โดยจะมีการอุ่นเครื่องหนึ่งนัดนะครับก่อนเดินทางไปกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียเพื่อทำการแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีต่อไปนะครับ ซึ่งนะครับโปรแกรมการแข่งขันของไทยนะครับ จะมีโปรแกรมดังนี้นะครับ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จะลงสนามพบกับติมอร์เลสเตนะครับในรุ่น ยู ยี่สิบสาม ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกา ที่สนามแพทริออตสเตเดียมนะครับ แมตช์ที่สองนะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จะลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมา ยู ยี่สิบสาม นะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่สนามแพทริออตสเตเดียมนะครับ โดยการถ่ายทอดสดเดี๋ยวติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะถ่ายทอดสดทางช่องไหนนะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับผมคิดว่านะ จากการที่โค้ชวังธวัชชัยดำรงออกตระกูลเนี่ยได้สร้างผลงานที่ดีนะในการพาชลบุรีนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างไทยลีกวันเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป้าหมายนะครับในการทำทีม ยู ยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่ามีความเข้มข้นนะสำหรับปีนี้เพื่อที่จะได้ผลงานที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้น และทัวร์นาเมนต์ต่อไปก็คือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย รอบคัดเลือกนะครับและปิดท้ายด้วย การแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับซึ่งทางสมาคมนะครับได้มีการตั้งเป้าในการแข่งขันของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ไปอย่างเข้มข้นพอสมควรในปีนี้นะครับ โค้ชวังนะครับมีผลงานที่ดีมาลักษณะนี้แล้วก็ ด้วยความเป็นโค้ชไทยนะครับก็ผมคิดว่าจะมีความเข้าใจในตัวนักเตะและการจัดทัพในลักษณะที่จะ ชิงชัยนะครับในทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่เราตั้งเป้าไว้ แต่นะครับเราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ฟุตบอลนะครับในทุกชาติเพื่อนบ้านเราแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะเจอทีมแข็งขนาดไหนนะครับ ถือว่าเป็นเป็นด่านสำคัญสำหรับนะครับฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้นะครับ และในซีเกมก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะพัฒนาการของทีมเยาวชนรอบข้างเราทุกวันนี้เนี่ย เขามีพัฒนาการขึ้นมาพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเนี่ยประมาทไม่ได้เลย การแข่งขันก็จะไม่ง่ายนัก นะครับดังนั้นนะครับจึงเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับโค้ชวังธวัชชัยดำรงออกตระกูล หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการพาชลบุรีเลื่อนชั้นขึ้นมาได้อย่างงดงาม การพิสูจน์ครั้งนี้นะผมคิดว่าน่าจับตามองนะอนาคตของโค้ชวังผมคิดว่าน่าจะเป็นโค้ชที่มีคุณภาพคนหนึ่งนะ ในลักษณะ ในเป็นนักฟุตบอลนะครับรุ่น อของโค้ชซิโก้นี่แหละครับอยู่ในรุ่นเดียวกันกับ โค้ชตะวันศรีปานนะทัศตะวันศรีปานนะ ถือว่าทั้งสามท่านเนี่ยถือว่าเป็น อดีตนักเตะทีมชาติไทยที่มีผลงานยอดเยี่ยม และการขึ้นมาเป็นโค้ชก็มีผลงานยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันน่าจับตามองครับนี่คือก้าวย่างของโค้ชของเรานะที่จะเป็นโค้ชคุณภาพต่อไปเนี่ยที่จริงแล้วนะใจผมจริงลึกๆอ่ะ ทีมชาติชุดใหญ่อ่ะ ที่ผมพูดถึงทีมโปรอ่ะ ผมเองก็อยากจะได้โค้ชไทยเรานี่แหละครับ มาเป็นโค้ชในช่วงระยะเวลาที่ทำการคัดเลือกรอบคัดเลือกของชิงแชมป์ชาติเอเชียหรือรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก นะครับมันจะได้มีการ ให้โอกาสนะโค้ชไทยของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นโค้ชซิโก้โค้ชตะวันศรีปานหรือโค้ชวังเนี่ย ผมเห็นด้วยนะครับ และจะเป็นการ ประหยัดนะผมคิดว่าน่าจะ ค่าจ้างน่าจะถูกกว่าโค้ชต่างประเทศด้วยและผมคิดว่าโค้ชเรามีฝีมือนะครับแต่นะครับ ธรรมนูญฟุตบอลจะต้องเขียนก่อน จะต้องมีแนวโน้มนะครับในการทำทีมที่เป็นเอกภาพ และมุ่งหวังนะครับสู่เป้าหมายของทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย นะครับไปในทิศทางเดียวกัน เรื่องนี้นะครับมันเหลือเวลาอีกไม่นานนะ ในการตัดสินนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็รอดูว่าทางโค้ชอิชิเนี่ยจะทำยังไงนะครับเราก็รอดูว่าเซนเซทำไงใน ทัวร์นาเมนต์แรกนะครับที่เราจะเจอคือเดือนกันยายนที่เราจะแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ และครั้งนี้นะครับจะมีชาติจากอาหรับมาร่วมการแข่งขันแน่นอนครับซึ่งเป็นฟุตบอลในมาตรฐานระดับกลางนะครับของเอเชียเนี่ย ผมถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญ และนะครับในใจจริงผมก็อยากจะให้สร้างทีมในลักษณะที่เป็นมาตรฐานหรือทีมโปรทันที เพราะเราไม่เหลือเวลาอีกแล้วนะครับทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เราเหลือเพียงสี่แมตช์ที่จะแข่งขันในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือก ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปแล้วนะครับโอกาสในการรวมทีมเพื่อมีความหวังสำหรับฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ก็จะเลือนหายไปเรื่อยๆและสำคัญนะ พัฒนาการของทีมชาติของเราเนี่ย จะตามหลังเพื่อนบ้านของเรานะถ้าเราไม่รีบ ทำการปรับเปลี่ยนนะตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญมาก
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร